ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขวาใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามจัดขบวนแห่ขบวนฟ้อนรำอย่างสวยงามเพื่อร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟโดยภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นสีสันบรรยากาศของขบวนแห่งานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลเขวาใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีนี้โดยได้แบ่งหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่ตำบลเขวาใหญ่อำเภอกันทรวิชัยออกเป็นสี่โซนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนนางรำที่เป็นการรวมตัวของกลุ่มสตรีในแต่ละหมู่บ้านของแต่ละโซนที่ได้ฝึกซ้อมท่ารำประกอบเสียงเพลงเสียงดนตรีมาเป็นอย่างดีประกอบกับชุดแต่งกายที่สวยงามสร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่ร่วมชมขบวนแห่ตลอดสองข้างทางซึ่งได้เคลื่อนขบวนไปตามถนนและเข้ามาประกอบพิธีเปิดงานที่บริเวณภายในสนามโรงเรียนบ้านขีศรีสง่าโนนเสียวภายในขบวนนอกจากจะมีสีสันความสวยงามของขบวนนางฟ้อนนางรำแล้วยังมีขบวนบั้งไฟเอขบวนผาแดงนางไอขบวนที่สะท้อนถึงวิถีการดำเนินชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขวาใหญ่อำเภอกันทรวิชัยและขบวนแฟนซีสนุกสนานซึ่งก็จะมีชาวบ้านมาร่วมฟ้อนไปกับขบวนที่เคลื่อนผ่านอย่างสนุกสนานแสดงออกถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้านตามแบบฉบับของชาวอีสานในการสืบสานงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟตามฮีตสิบสองงานบุญเดือนหกของชาวอีสานซึ่งหลังจากขบวนเคลื่อนเข้ามาบริเวณภายในสนามโรงเรียนบ้านขีศรีสง่าโนนเสียวได้มีการแสดงฟ้อนรำของกลุ่มสตรีซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ร่วมในพิธีครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยนายสมพรควรคำคงนายอำเภอกันทรวิชัยที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟขององค์การบริหารส่วนตำบลเขวาใหญ่ในครั้งนี้ได้กล่าวแสดงความชื่นชมองค์การบริหารส่วนตำบลเขวาใหญ่ภายใต้การนำของนายมงคลนามศรีอุ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขวาใหญ่ที่ได้รวมพลังร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ได้จัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบุญเดือนหกของชาวอีสานสะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมกันสืบสานประเพณีท้องถิ่นที่ดีงามให้คงอยู่สืบต่อไปครับ
อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยฟ้า
สอบตภูมินทร์คำปิว
สอบตผู้มิ่นสิ
แม่น
ใจสะเทือนบ่มีมองบ่ลืมได้
ทำไม ขอเสียงปรบมือ แล้วลูกสาวครับ สาว
สบาตาคงไว้